อืม กูจะไปฟาดหัวใครสักคนนี่แหละเอออาวุธกูมีไหมในตัวกู <gasps> ไอ้เหี้ยเหลือมีดอันเดียว แล้วของกูหายไปไหนหมดอ่ะ ไอ้ช่างไอ้เหี้ย โอเคนะครับผมสกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ KP Style Fox เหมือนเดิมอยู่กับออฟเจฟ็อกนั่นเองไง วันนี้เรามาอยู่กับเกม Dying Light เหมือนเดิมนะช่วงนี้กูก็ลงสามคลิปนี้ติดกันเลยเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกับ quest คราวที่แล้วหนามมันให้เราไปเอ่อไปมองหาสบีเอ้ยไม่ใช่ทุยไม่ใช่หนามคนจากตึกสูงอ่ะให้เราไปหานี่อะไรว่ามองหาเสบียงชูชีพเดี๋ยวไงเราก็จะไปกันเลยนะเพราะว่าเหมือนพื้นที่จะอยู่ไกลเหมือนกันนะก็คืออยู่ตรงนี้ซึ่งเอ่อผมพยายามที่จะฟาร์มพยายามฟาร์มฟังเวลนะแต่ว่ามันฟาร์มไม่ได้จริงๆว่ะทุกคนเพราะว่าเหมือนมันต้องเล่นให้ quest นี้ผ่านก่อนเราถึงจะนอนข้ามวันข้ามคืนได้นะแต่ซึ่งตอนนี้เราไม่สามารถนอนข้ามวันข้ามคืนได้เราก็ต้องทำ quest นี้ให้เสร็จกันก่อนเนาะซึ่งตอนเนี้ยคือกูเหลือแค่มีดอันเดียวใช่กูเหลือแค่มีดอันเดียวนี่คือกูจะเอาอะไรไปฟาดอะเพราะว่ากูมีลางสังหรณ์ว่าลางสังหรณ์แปลกๆจริงนะว่าแบบ มันอาจจะมีอะไรไม่ไม่ชอบมาพากลสำหรับ quest นี้ก็ได้นะ และตอนนี้คือเป็นเวลาที่กูนั้นเอ่อหวาดระแวงไปที่สุดก็คือตอนนี้ตีสี่ตีสี่เห็นไหมคือถ้าตอนนี้คือผมสามารถฟาร์มของได้นะผมบอกเลยนะผมจะ level up แบบทันทีทันใดให้ทุกคนเห็นแหละแต่คือตอนนี้มัน level up ไม่ได้อะสิ โอ้ยเหี้ยหลับความว่องไวคือเราวิ่งอย่างเงี้ยทั้งวันอะคือผมผมวิ่งทั้งวันอะจะแบบเล่นแม่งแม่งเวลห้า โอเคตอนนี้ผมวิ่งมาจุด save ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรใช่ไหมที่แบบว่าจำเป็นเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่มีไม่ได้ละมีมงมีไม้มีท่อนขาตรงขาตั้งเอาไปฟาดหัวได้เว้ยเอาไปฟาดหัวได้ อ๋อไอ้เหี้ยเทรนสามสีเอ้ยเหรอสามในสี่ของมือซูชิทั้งหมดต่อแถวของเรา โอ้ยเหี้ยกูอ่านไม่รู้เรื่องเจ๊เขาเราใกล้พื้นที่แล้วโอเคอะไรมีคนขอความช่วยเหลือคุณอยู่ใกล้กับเขตปลอดภัยอันนี้คือ
There's a crate. It looks intact.
อันนี้เคน ฉันตรวจสอบอยู่ฉันกำลังจะตรวจสอบด้านในใช่กูกำลังจะไปตรวจสอบซึ่งตอนนี้กูตรวจสอบไม่ได้เพราะกูขึ้นไปไม่ได้
I'll check out what's inside.
เอ่อกูจะขึ้นทางไหนได้บ้างฮึบโอเค อืมมีคนตายด้วย โอ้ ย
Fucking hell.
ปาชิเป๋ง
Hope I don't end up like this poor bastard.
ผมว่าฉันจะไปจบลงเหมือนผู้โชคร้ายคนนี้นะ คัมภีร์ต่อสู้ของอยู่ด้านบนปะ โอเคของอยู่นี่ ไหนดูดิ มีหรือเปล่าจ้ามีหรือเปล่า ฮึบเปิดออกดูอะไรอยู่ข้างใน อ้าวไอ้เหี้ย
Damn it. Nothing here.
ป่าเอ้ยไม่มีอะไรที่นี่เลย เอาเหี้ยมันมาอีกแล้วเอาล่ะพี่พี่จะส่งของอะไรครับคือ
Two drops.
นายเห็นไหมใช่ฉันเห็นโชคดีที่มันหล่นลงที่อื่นแต่คุณไม่ได้อยู่ไกลมากนะไปกล่องพวกนั้นก่อนที่ใครจะถึงได้เลยครับพี่ได้เลยครับพี่แต่ เวลาตอนนี้คือมันเหมือนจะใกล้มืดแล้วนะ อุ๊ย วิ เวนเอ้ย อย่าพยายามสู้กับพวกมัน แค่ไปหาอันที่สองโอเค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 ได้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 โอเค มันเหมือนจะให้เราไปจุดต่อไปเนาะซึ่งอยู่นู่นอีกสองร้อยกว่าเมตร ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยเลยอย่าลืมนะว่าผมก็มีแฟนเพจของตัวเองเหมือนกันแล้วนะ เคนแกพิตกกันแล้วนายหันหลังกลับแล้วนายต้องหันหลังกลับแล้วเจนฉันเกือบถึงแล้วฉันทำได้ใช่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 มึงทำได้ มึงจะทำอะไรกูมึงจะทำอะไรกู ทุกทันกูทุกทันนี่แหละนี่แหละนี่แหละ ของที่เราต้องการตอนนี้ โอเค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  ใจเย็นๆใจร่มๆใจเย็นๆใจร่มๆโอเคตอนนี้นะอันนี้น่าจะเป็นยาแอนตาซินนะที่เราตามหา สัตว์เอ้ยมึงรีบติดต่อดิ ต่อวันอื่นไม่ได้ไง เคน
I'm about to recover an antizin drop.
ผมกำลังกู้ เสบียงชูชีพแอนตาซินดีมากเครน นี่ทำให้เรามีกลยุทธ์ใหม่ถึงเวลาคุณหันไปสนใจไรแล้วตั้งใจฟังให้ดีเป็นไปได้มากที่ไรคือคนที่เราต้องการตัวดังนั้นคุณต้องพบเสบียงชูชีพยาแอนตาซินที่ทำลายมันซะให้ให้ทำลายมันซะ ฮะมึงให้ทำอะไรทำไมไอ้นี่จะบีบให้ต้องเกี่ยวข้องกับไรคุณสามารถไปหาหนามและแบล็คเคนได้ในฐานะทูตและผู้จะ
But, but there are civilians depending on this.
พอใจแผนของมุ่งเน้นในส่วนรวมจำเอาไว้เอาละเน้นในส่วนรวมแต่คือตอนเนี้ยเก็บไว้อันสองอันแล้วกันเผาไอ้เหี้ยมืดแล้วด้วยเอาละไอ้เหี้ยคราวนี้คราวนี้คือกูคือต้อง spoil ไว้ก่อนว่าคราวเนี้ยกูต้องวิ่งแล้ว แล้วคือกูจะ กูจะไม่ใส่หูฟังกลับมาที่นี่ก่อนระวังตัวด้วยฝันร้ายตื่นขึ้นมาแล้วอย่าให้พวกมันเห็นนะ
Oh, shit.
ฝันร้าย
They must have heard me.
คงได้ยินใช้ อ้าวเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ตัวเหี้ยแหละเอ้ยยายายาจ้าเอ๋ตัวเอง มึงได้มึงได้มึงมึงได้แต้มเยอะก็จริงนะแต่คือกูไม่ชอบเลยอะโอ้เหี้ยหัวใจกูเต้นกูจะเป็นลม โอ้ อา โอเคตอนนี้เราต้องไปรายงานกับแบล็คเคนเสียงเหี้ย ไม่นะไม่เอานะแบล็คเคน ผมหมายถึงว่าเราต้องการยาแอนตาซินผมรู้นะ แต่ซื้อจากไรเนี่ยนะคุณต้องล้อเลยอะให้ตายสิฉันจะไปไหมไม่มีทางเราคุยเรื่องนี้กันแล้วเราไม่ได้คุยกันนายแต่ตัดสินว่าฉันฉันผมไปเอง กูอีกแล้วเหรอมึงอย่าเสนอตัวเองดิ นายพูดจริงเหรอ
Well,
ก็เจ้าไร
this Rice guy has never seen my face before.
นี้ยังไม่เคยเห็นหน้าฉันเลยนี่ไรมอน ทินจริงไหม
Clean slate, right?
นายมั่นใจว่านาย ทำได้มันต้องทำนี่ใช่ไหมเออฉันไม่เถียงที่
Has to be done.
ของไรอยู่ที่นี่
Rais's place is over here. Just
นายแค่หาว่าเราต้องจ่ายแค่ไหนเพื่อเรื่องนี้แล้วกลับมาอย่างปลอดภัย ได้แบ็คเคนเชื่อใจกู เราต้องไปพบคนชื่อไรข้าว สวัสดีครับคุณข้าวอย่างนี้เหรอแนะนำตัวเองกับไรซึ่งฮ่าฮ่ากลางคืนอยู่กูไม่ไปแล้วนะกูไปนอนแป๊บ ได้เวลาผจญภัยในที่ที่ไม่มี Nightmare เว้ยในที่สุดกูจะรอดพ้นกับพวกมึงสักที เอาละเราต้องไปหาไอ้เฮียนี่ไร ไปหาคุณขวานั่นเอง โอ้ยเหี้ยเลิกแกงชื่อตัวละครก่อนกู เราต้องแวะเราต้องแวะให้แม่งครบทุกที่เดี๋ยวคนบอกพี่จะตายเรื่องสิบนาทีใช่ไหมไม่รู้เพราะครั้งก่อนนะ footage มันยาวมากยาวแต่ว่ากูก็ตัดให้เหลือสิบนาทีได้เพราะว่าเออมันมีบางส่วนที่เออไม่ต้องใช้เนาะก็เลยไม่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 ต้องเอามาใช้โอเคอย่ายิงอย่ายิงยกมือขึ้น เองทำอะไรเวนฉันมาเพื่อแบคเคนเออแบคเคนเหรอไอเวนนั่นในตึกสูงเหรอเอาละเขาจะทำอะไรฉันมาทำให้เขาตกลงเขาตกลงแบบไหนแบบ
I'm here to see Rice.
ที่ฉันกับไรไม่ใช่ลูกลูกโซ่อะไรกันก็ได้ให้มันเข้ามาหวังว่านี่คงนี่คงน่าสนุกนุกเหรอกลัวเฮี้ยนี่ฟาดหัวมึงได้ไหมโอ้ยปลอดภัยเหรอมึงเห็นไหมมันถือปืนเราอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมไอ้เฮี้ยขอละอย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกด้วยเถอะสาธุลูกสางด้วยเถอะสาธุขอขอ
Not with his flunkies.
เปิดประตูเปิดออกดูจะเอใจ อุ๊ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดการทำอะไรขึ้นอ่ะเราเป็นเพื่อนกันมานานแค่ไหนแล้วออสแมนพวกเราเป็นเพื่อนกันมานานมากนั่นคือเหตุผลที่ฉันประหลาดใจมากที่นายขโมยของจากข้าข้าเคยเห็นเองมาก่อนไหมเนี่ยคราวนี้ข้าจะให้เองเลือกง่ายมากมือขวาของเองหรือซ้ายของเอง ซ้ายเออนั่นขวาไอ้เหี้ยไม่ใช่ซ้ายซ้ายของข้าหรือซ้ายของเองนะ สัตว์เอ้ยโอ้ยมึงสับกันได้อย่างนี้มึงทำไปเพื่ออะไรเองหน้าตาแบบพวก ตึกสวยนะฉันมาที่เพื่อข้อตกลงข้อตกลงสำหรับยาอินเตอร์ซีสินะไม่ต้องสงสัยเลยช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้วนายจะเสนออะไรเป็นค่าตอบแทนบริการของนายหรือความภักดีของนายหรือ
I'm here to make a
บางทีข้าจะรับทั้งสองอย่างเลยนะเราไม่เอาไอ้เหี้ย
Perhaps I should take
ไปคุยกับคาริมเขาเป็นคนของเราทำสิ่งที่เขาไอเขาขอจากเองและไลจะพิจารณาว่ายาเตซินควรจะ ให้ยาเตซินเหรอ
I don't seem to have a choice.
ดูเหมือนฉันจะไม่มีทางเลือกนะเรียนรู้ไวดีนี่ ขอยาเตซินหนึ่งดีครับเฮียโอ้ยปืนปืนอยากได้อยากได้มั่งยังเลยกูอยากมีมั่งยังเอาละกูต้องเข้าไปสินะ นะมึงใช่ไหมคาริมนายนี่เองไรบอกว่านายกำลังจะมาหาฉันคาริมเครนนายต้องปีนหอคอยเสาอากาศและปีนเสาเอไปใช้ตัววิทยุขึ้นเสียงคนของฉันส่วนใหญ่ช้าเกินไปอ้วนเกินไปและเมาเกินไปจะปีนหอคอยแบบนั้นได้ทำตัวไม่ก็คือเอาง่ายๆคือภารกิจครั้งเนี้ยเราทำอ่ะเพื่อให้แม่งพิจารณาเว้ยไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเป็นข้อตกลงเว้ย
Crane.
เอ่ออ๋ออ๋อติดต่ออีเจ้เฮียนั่นแน่ๆเลยนี่เครนรายงานเพิ่งพบกับไรไม่ต้องสงสัยเลย
Question, that's Suleiman. Guy's a psychopath.
นั่นคือซูซูเมซูเมแลนห
He's gone from ruthless politician to fucking warlord.
มอที่โรคจิตและเขาเปลี่ยนนักการเมืองเขาตระหนักถึงความเกี่ยวข้องของคุณกับเราหรือเปล่าเขาคิดว่าผมเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งจากตึกสูงที่จริงแล้ว
Tower. In fact, he's making me jump through hoops before he'll give me any antizin.
เขาให้ ผมทำอะไรก่อนที่จะให้ยายเจซินรับทราบทำต่อไปตามที่เขาบอกจำไว้ว่าเราต้องการฝ่ายนั่นเยี่ยมเครนเลิกใช่กูเลิกกับมึงแล้วไอ้เหี้ยกูเออบอกเฮ้ยเอาครับผมนายพร้อมทำไหมไม่
Crane out.
พร้อมก็ต้องพร้อมนะ
What exactly am I doing?
ฉันกำลังทำอะไรอยู่กันแน่เนี่ยฮะการสื่อสารวิทยุขาดขาดหายหายมากมากในเขตในเขตกักกันโรคนะ ฟืบ โอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยมึงก็ยืนให้มันเปิด เปิดนิดนึงเปิดนิดนึง อย่าเปิดเยอะอย่าเปิดเยอะ อุ้ยเหี้ยแม่มึงมึงยังจะเหลืออีกตัวอีกอะฮะ โธ่อีเหี้ยยืน ยืนเป็นเจตแมนเลยนะมึงเออให้กูมาเปิดอ่ะเครื่องเหี้ยนี่ ปุ๊บโอเค โอเคเราก็ต้องปีนขึ้นไอ้เหี้ยนี่สินะเอาละนี่มันนี่มันการไต่หอคอยแบบฟาคราย อุ้ยตายอะไรอ่ะเอ๊ะอะไรอ่ะโอเคของธรรมดา เอ้าไฟโฮไม่โหลดไอ้เหี้ย สัตว์กูโยนทำไมเอ้าแล้วมันก็กลับมา อุ้ย ดีนะเออ เออยืนอยู่นี่เหรอ อันนี้ป่ะ งัดงัดแบบฟ้าคายงัดแบบฟ้าคายฟ้าคลายมาแล้วจ้า เวนเฮ้ยคาริม
Kareem,
มีใครเลือกพวกนี้เอา
this thing for parts.
ชิ้นต่างๆไปไปแล้วไม่มีอะไรให้ฉันเปิดสวิตช์เวนเลยฉันกลัวจะเป็นอย่างนั้นเอาละ
There's nothing up here to switch on.
มุ่งหน้าไปยังตึกสูงเสาอากาศถัดไปไม่ไกลจากที่นั่นนักแค่ใช้สลิงนั่นแล้วมุ่งไปที่ตะวันออกนายจะเห็นมัน ว้าวเสาถัดไปสี่ร้อยเมตรนี่สี่ร้อยเมตรเลยนี่โอเค อืมกูใส่สูทประเทศซะด้วย อะอะไรพูดอะไรกันอ่ะพูดอะไรกันอ่ะเกรงใจผมด้วยนะผมอยู่ตรงนี้นะ โอเคเฮียนี่ใช่ไหมมา เอ้ยนักแง่ฝากขายนักแง่เออโอเคสวิตช์อะไรสิ่งนี้ยัง
Still intact.
สภาพดีลองดูซิว่าคุ้มค่ากับความเหนื่อยยากไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดเปิดเว็บแหม
Let's see if it was worth the hassle. Hey, Kareem, transmitter's up and running.
นี่คาริมส่งสัญญาณสองทำงานแล้วชุดที่สองทำงาน
Is it working?
แล้วมันได้ผลไหมคาริมนะยินไหมชัดแจ๋วเว้ยทำได้ดี
Kareem, do you hear me?
นายรู้ทางกลับใช่ไหม รู้ทางกลับใช่ไหม สี่ร้อยเมตร ไอ้เหี้ยสี่ร้อยเมตรค่ะกูเธอไอ้เหี้ย โอเคใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอ้ยแถวนี้ซอมบี้เยอะน่าฟาร์มจังเลย เฮ้ยเครนหากคุณมีเวลาแป๊บหนึ่งฉันอยากจะต่อสายคุยกับอยากคุยกับคุณจริงๆฮะใครอะ
Huh? Who?
Is this Kyle Crane?
นี่คือใครเครนห
Who wants to know?
รือเปล่าฉันชื่อทรอยฉันเป็น
I lead a small group of survivors over in Sector Zero.
ผู้นำของกลุ่มผู้รอด ชีวิตเล็กๆ ใน Sector Zero
We call ourselves the Embers.
พวกเราเรียกตัวเองว่าอีเคมเบอร์ Sector Zero ถูก
Sealed off.
ปิดตายสนิท
Mister Crane, until you restored radio communication, we didn't know if anyone else in the city was alive.
คุณ คุณเครนจน กระทั่งคุณมา ฟื้นคืนชีพ ไอสื่อสาร วิทยุเราไม่รู้ว่าใครในเมืองยังมี ชีวิตอยู่
I just wanted to let you know how grateful we are.
ฉันแค่ อยากให้คุณรู้ว่าเรา รู้สึกซาบซึ้งแค่
You've given us a small measure of hope.
ไหนที่คุณทำให้เรามีความหวังขึ้นมาบ้าง
Uh,
ฮะ
well,
เออ เออกูก็ดีใจนะที่ได้ช่วยเหลือเออแต่
I'm happy to help.
If there's ever any way we can help you, Mister Crane,
หาก มีทางใดที่สามารถช่วยเหลือคุณได้คุณเครนโปรด
please,
อย่าลังเลที่จะบอกกันเออบอก
don't hesitate to ask.
E J G R E นั่นเออไปไกลๆตีนเอาละนายไม่ได้แค่ทำงานที่คาริมบอกเท่านั้นแต่ยังกลับมาได้อย่างปลอดภัยด้วย
Can I get some antizin now?
ชิโย ฉันขอยานเตอร์ซินได้ยัง นายคิดว่าฉันจะพอใจง่ายๆแค่นี้เหรอ นายยังไม่พิสูจน์ตัวเองนะ
Look, we really need the drugs.
นี่เราต้องการยานั้นจริงๆในฉันยาก่อนตอนนั้นนี้
Let me have them now, and then I'll come back and do whatever.
ฉันจะกลับมาทำอะไรได้ต่อ เองจะได้ยาอินเตอร์ซินเมื่อข้าบอกว่าเองจะได้ ไม่ใช่ได้ไง ตามที่ฉันว่าฉันไม่ใช่คนไร้เหตุผลทำทุกอย่างที่ฉันบอกนาย และฉันจะไม่ยอมให้ยาอินเตอร์ซินแค่หนึ่งแต่เป็นสองกล่องเอาละ
All right, fine.
ก็ได้ นาย ต้องการอะไรให้ฉันทำอีก
What do you want me to do?
นี่จะแตกต่างจากความกล้าหาญของนายบนเสาอากาศนั่นหน่อยหนึ่ง การบังคับความตั้งใจของคนอื่น การสร้างกฎของตัวเองขึ้นมา นั่นคือสิ่งที่สร้างคนเราขึ้นมาเว้ย เห็นไหม สรุปเราก็ไม่ได้ยาอย่างที่อย่างอย่างที่อย่างอย่างอย่างที่คิดไว้ เพราะว่างานเดียวมันแลกอะไรไม่ได้เว้ย ถ้างานเดียวมันแลกอะไรได้นี่จบเลยนะแบบอ่าเพื่อนยากไรชอบนายฉันบอกได้เลย
Yeah, how?
ยังไงอ่ะ เพราะนายยังอยู่ฝั่งคนเป็นนะสิ งานที่ทำอยู่ง่ายเท่าเท่าที่จะเป็นไปได้ นายเพียงแค่ต้องไปเอา ของจากชุมชนเล็กๆไหน
Which ones?
ที่แรกคือโรงทำล้อจากแฟซ่า แต่จำไว้ว่าไม่ใช่ทุกคน เอ้ย ไม่ใช่ทุกคนที่นายคุยด้วยในวันอยู่ได้ สภาวะที่ยอมร่วมมือโดยง่าย ฉันไม่ ไอ้เหี้ยกูอ่านไม่ทัน กูปรีกูอ่านไม่ทัน เองเป็นผู้ร่วมงานกับเราเหรอ ชิบหายแล้ว เองน่าจะรอดไม่ถึงนาที นี่คือกูไม่รอดใช่ไหมให้สัตว์ ซัดหน้ากูสักทีไหมเวเนี่ย ไป
Kareem, I'm by the wheel station.
อ่าคาเรมชั้นหนึ่งก็เราแล้ว ใช้เวลานานนานพอสมควรนะ ทำงานให้เสร็จและทำงานให้เร็ว นี่เพิ่งนี่เพิ่งที่แรก โอ้โห นี่เพิ่งที่แรก อ่า
You Jafar?
นายแอฟฟ่าใช่ไหม ใครกันที่ อยากรู้
My name isn't important. What's important is that Rais sent me, and that you owe him some money.
ชื่อของฉันไม่สำคัญที่ สำคัญคือไรส่งฉันมาแล้ว คุณเป็น หนี้เงินเขา ฉันไม่เคยเห็นแกมาก่อน ถ้าฉันรู้แกไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้ ไปให้พ้น ถ้า กูจะหักขาเองสัก
Rais's place, huh?
สองสอง
And then he can explain to you that you should have cooperated.
ข้างแล้วเองไปตามเอ้ยไปตามถนนแล้วยัง โอเคโอเค ตายสิ แกเป็นพวกนักเลงของไร มีแต่พวกแกที่ทำตัวบัดซบแบบนี้ คือมึงเข้าใจไหมว่าถ้ากูไม่ทำกูก็โดนอ่ะ อ่ะ นี่เงินของแกเอาไป ได้ กูไม่ทำร้าย กูไม่ทำร้ายมึงหรอกไอ้เหี้ย ขอแค่มึงทำตาม เพราะกูก็มาแค่ทำตามไอ้เหี้ยแล้ว
Kareem, it's me.
กูก็นึกว่าตายเลย โอเค ในนี้เหรอ โอ้ย ไหนอ่ะ ฮัลโหล ไหนบอกเป็นประมงไงเหี้ย ชาวประมงบ้านพี่มึงอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย อ๋อ อุโมงค์ไม่ใช่ประมง <laughs> กูอ่านผิดเหรอ ชาวอุโมงค์ เปิดประตู Holy shit man อุ้ย กลัวไม่ดีแล้วเลย
Hey, Kareem, I just saw something I've never seen before. This huge bloated infected just fucking exploded.
โอเค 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 โอ้ยใช่ เราเรียกพวกนั้นว่าตัวระเบิดเรามีบางคนที่ฆ่าเป็นตัวเชื้อตัวอื่น ยิ่งพวกมันและพวกที่เก็บของทุกอย่างในรัศมีสามเมตร เราเล่นนะ รักษาระยะห่างไว้และนายจะปลอดภัย แต่ว่า แล้วแต่ว่าคน จะสงสัยไม่ฉันไม่เห็นใครมีแต่พวก
No, I didn't. I didn't see anybody. Just fucking zombies.
ซอมบี้เอาละนายต้องไปที่หมู่บ้านโดยตรงแล้วแหละฉันว่าเอ่อมองหามองหาชายชื่อว่า เกอร์เกอร์เซล คือกูต้องทะลุไปฝั่งนู้นคือเราต้องทะลุไปอีกฝั่งแล้วนะทุกคนตอนนี้โอ้ย โอ้ไปฝั่งนู้นเหรอเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ผม KP Style Fox ก็ขอไปก่อนละกันเจฟ็อกต้องไปแล้วไอ้เหี้ยนะครับผมไงคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ละกันขอให้ทุกคนนั้นรับชมคลิปอย่างสนุกโอเคนะครับผมไว้เจอกันนะครับผมไปแล้ว Dying Light part หน้าจะมาตอนไหนเรามีเพื่อนเหมือนที่กูพูดแล้วกันเนาะไปแล้วเจอกันครับ บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันเกมต่อไป